สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ 1. ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ไพ่เทพแห่งความเมตตา คุณมักเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนให้กับชีวิตของตัวเอง มีขั้นตอนในการดำเนินชีวิตเรียกง่ายๆ ว่ามีจุดมุ่งหมายว่าต้องการให้ชีวิตของคุณดำเนินไปในทิศทางที่คุณต้องการ และพยายามอย่างมากที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้นอกลู่นอกทางไปไกลนัก สถานการณ์ในระยะนี้อาจเป็นช่วงที่คุณต้องการแสวงหาความรู้ในเรื่องต่างๆ เพิ่มเติม อยากมีความมั่นคงและมีความสุขกับชีวิตให้มากขึ้น การงานจะมีผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือ หรือแนะแนวทางในเรื่องงานให้ด้านการเงิน คุณจะรู้สึกว่าอยากจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากกว่าในอดีต อาจมีความคิดที่จะวางแผนเรื่องการเงินก็ได้เช่นกัน ความรักโดยพื้นฐานแล้วมักจะแต่งงานช้า เพราะคุณมีมาตรฐานในการเลือกคนรักในใจอยู่แล้วทำให้หาคนถูกใจได้ยาก นอกจากนี้อาจหมายถึงดวงมักจะได้แฟนแก่กว่าเป็น10 ปีขึ้นไป 2. สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบ ไพ่1ดาบ อาจจะมีปัญหาเข้ามาอย่างกระทันหัน ซึ่งจะทำให้คุณเกิดความเครียด ในช่วงนี้ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหัน ซึ่งไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อน ระวังมีปัญหาเรื่องการหมุนเงินเอาไว้ด้วย ในช่วงนี้หากมีความคิดที่จะลงทุน หรือร่วมหุ้นทำธุรกิจกับใคร อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนัก ควรพิจารณาเงื่อนไขและตรวจเช็คเอกสารให้รอบคอบ เพราะหากคุณไม่รอบคอบมีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันตามมาทีหลังได้3อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่เทพีแห่งแสงเดือน อาจมีความรู้สึกวิตกกังวลรวมไปถึงหวาดระแวง คุณจะพบว่าตัวคุณเองมองไม่เห็นภาพอนาคตได้อย่างชัดเจนนัก และรู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลย นอกจากนั้นหากมีความคาดหวังในเรื่องใดก็ตามควรเผื่อใจไว้บ้าง เพราะบทสรุปอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ ในเรื่องการงานควรระวังความผิดพลาดและต้องรอบคอบให้มากกว่าเดิม คุณจะไม่ค่อยมีสมาธิมากนักในช่วงนี้ ควรหาเวลาผ่อนคลายและปล่อยวางความเครียดลงบ้าง ความรักระวังจะมีปัญหาทำให้น้อยอกน้อยใจกัน หรืออาจรู้สึกว่าคนรักมีเรื่องปิดบังคุณอยู่ ทางที่ดีควรเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาจะดีที่สุด 4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่8เหรียญจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าแต่ก่อน หรือมีการขยับขยายเกี่ยวกับฐานะด้านการเงินของคุณ โดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และชอบที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆอยู่เสมอ รวมไปถึงอาจมีทักษะบางอย่างที่สามารถพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ซึ่งจะทำเงินให้คุณได้ดีเลยทีเดียว ในคนทำงานประจำอาจต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆในที่ทำงาน แต่ก็จะราบรื่นดี ส่วนคนที่ทำธุรกิจของตัวเองจะเริ่มมีการขยับขยายในทิศทางที่ดีขึ้น กิจการมีกำไรเข้ามามากขึ้น 5 สิ่งที่ผ่านมาในอดีตลูกน้องต่อบริวาร ไพ่ราชาถือไม้เท้า ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานอย่างหนัก และแบกรับภาระต่างๆค่อนข้างมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว รวมถึงคนรักของคุณมากนัก ดังนั้นอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนรักและครอบครัวได้ ในด้านการงานมักจะต้องรับผิดชอบงานหลากหลายรูปแบบ ซึ่งบ่งบอกสาคุณได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามากพอสมควร ในคนทำงานส่วนตัวจะได้ลูกน้องที่มีความกระตือรือร้นและทำงานเก่ง หากได้รับการสนับสนุนจากคุณ เขาจะสามารถเติบโตและสร้างงานที่มีประโยชน์ให้ธุรกิจของคุณได้อย่างมากเลยทีเดียว 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไพ่เทพแห่งการสื่อสารและมายากล มีโครงการใหม่ๆ รออยู่ในอนาคต มีโอกาสที่ดีในเรื่องการงานเข้ามา หากคุณไม่เฉื่อยจนเกินไปเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตนั้นจะมีประโยชน์กับคุณมากทีเดียว คุณมีโอกาสได้พบกับผู้คนใหม่ๆ หรือมีข่าวคราวเรื่องงานใหม่เข้ามาแต่ยังไม่ชัดเจนนัก เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหากคิดเรื่องการวางแผนในอนาคต และเริ่มลงมือทำมัน แน่นอนว่าความสำเร็จในอนาคตรอคอยคุณอยู่แล้ว อาจจะได้รับฟังความคิดเห็นหรือข้อคิดดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ มีสิ่งที่ดีในอนาคตรอคอยอยู่ หากว่าในช่วงนี้คุณมีความเครียดก็ขอให้เบาใจลงได้ เพราะว่าสิ่งต่างๆจะค่อยๆ คลี่คลายจนกลับเข้าสู่สภาวะปกติในที่สุด 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหา ไพ่อัศวินถือถ้วย อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับปัญหา หรือสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ คุณจะมองปัญหาที่เจอในแง่กลางๆ ไม่ได้มองว่ามันเลวร้ายอะไรมากนัก ซึ่งก็ช่วยให้ไม่เครียดมากจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทกับปัญหาที่เกิดขึ้นจนถึงขั้นละเลยและไม่คิดที่จะแก้ปัญหา เพราะจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังซึ่งอาจเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ในช่วงนี้สิ่งที่ควรทำคืออย่าปล่อยให้ตัวเองเฉื่อยมากจนเกินไปนัก ควรแอบที่ตัวคุณเองบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความประมาทก็จะดีที่สุด 8 คนที่อยู่รอบๆตัว เพื่อน ครอบครัว ไพ่3เหรียญ ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หากมีปัญหาในเรื่องงานอยู่ก็จะมีโอกาสได้คำแนะนำดีๆ จากเพื่อนร่วมงานของคุณเอง ช่วงนี้คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสามารถ หรือเป็นคนที่มีฝีมือในการทำงาน ซึ่งบรรยากาศในที่ทำงานจะเป็นในลักษณะที่ว่าทุกฝ่ายจะทำงานของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ เลยพลอยทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการทำงานเพิ่มขึ้น โครงการหรือแผนงานต่างๆ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณมีโอกาสได้โชคลาภทางการงาน การเงินจากเพื่อนฝูงหรือคนในสังคมใกล้ตัวคุณด้วย9ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ไพ่เทพีจักรพรรดินีมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะให้ชีวิตของตัวคุณเองมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม อยากจะมีความสะดวกสบายในชีวิตมากกว่าที่เป็นอยู่ นอกจากนี้ยังต้องระวังการใช้จ่ายเงินที่มากจนเกินไปเพราะคุณจะรู้สึกว่าอยากซื้อหรืออยากใช้ของดีๆ เพื่อปรับภาพลักษณ์ของคุณให้ดียิ่งขึ้น โดยพื้นฐานแล้วคุณมักเป็นคนที่ไม่ชอบความลำบากและไม่ค่อยมีความอดทนมากเท่าไหร่นัก ดังนั้นควรพยายามฝึกตัวเองให้เป็นคนที่อดทนกับเรื่องต่างๆบ้าง เพราะมันจะส่งผลดีกับตัวของคุณเองในอนาคต 10 บทสรุปไพ่3ดาบมีแนวโน้มว่าจะมีความผิดหวังเกิดขึ้น ความคาดหวังใดๆก็ตามจะยังไม่ประสบผลสำเร็จ คุณจะมีความรู้สึกทุกข์ใจ เศร้าโศกเสียใจหรือมีเรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเสียความรู้สึก ในช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะพยายามทำอะไร เพราะมีโอกาสล้มเหลวค่อนข้างสูง เรื่องงานอาจจะมีความเครียดอย่างมากจนอยากเปลี่ยนงานหรือลาออกจากงาน การเงินช็อตเงินอย่างหนัก ระวังมีค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันเข้ามาทำให้หมุนเงินไม่ทัน ความรักมีโอกาสอกหักผิดหวัง ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ความสัมพันธ์มาถึงจุดสิ้นสุดต้องทำใจเลิกรากันไป หากแอบรักใครอยู่มีโอกาสถูกปฏิเสธ สุขภาพควรระวังอุบัติเหตุให้มากๆ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ